เห็นหยังล่ะคือเอิ้นเสียงดังคักเทบานนี้ โอ้ยไปเบิ่งครับไปเบิ่ง พูนจักเต้นจักหยังบานนี่ปูดเถอะ จักเต้นจักดองบาน มาเบิ่งหยังล่ะ ปาด
โอ้ยไปแถวเข้าไปเลยพุ่นหมูใหญ่
โอ้ย ที่เด็ดเท่าเลยครับปูดปัดโท
อ้าวจูใหญ่แฮง
พูน โอ้ย เอาเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเมืองก่อนครับ
ว้าย
เปิด
เฮ้ยบ่าว
พูน
พี่บ่าวพี่
ยังโงกคังครับ โอ้ยไปต้องเดี๋ยว น้ำไปพอได้
พี่บ่าว พี่ซอก
คร
อุ้ยสั่นั
บ
โอ้ย
น่า คุณ
พี่บ่าว
จ่ายไปเลยครับ
คุณบ่าว
โอ้ย
โอ้คุณบ่าวคุณบ่าว
คุณ ปาด
ตามมาเห็นแตะจูมใหญ่เพิ่นตกใจวับโลด
คักแห้งคักแห้ง โอ้ยครับนี่ครับ งามเลยครับ โอ้ย งามคักงามคักหมาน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  นั่งเฝ้าอีกแล้วครับ โอ้ยกมือพอ ยกมือแล้วโอ้
โอ้ยอยู่
ย
งามมาก หกจูม
หกจูม
นี่ สอง งามเลย จูมที่สาม
ที่สามครับ
พี่
ที่
เปิดเคลียร์เรียบร้อย
น้องเคลียร์ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
อีกสามจูม
สามจูม
เจ็ดตัวนี้บ่าวเจ็ดก็อีพุ่นหน่อย
นี่อีกจูม
โอ้ลืมเพิ่นพุ่นหน่อยก็มู
โอ้ครับ หน่อยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ่าวราญครับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันมื้อนี้จะพอกันเสาร์วันที่24พฤษภาคม2568เด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้เฮาสองคนพาพี่น้อง เขาเราฟังหาอยู่หากินให้เก่านะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาเปลี่ยนพิกัดเนาะจ้ะพิกัดของเฮาอยู่ที่ บ้านหนองจองเนาะจ้ะในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
อืม แม่นครับ
ขึ้นภูก็เมื่อยนะว่าเนาะก็บ่คุ้มเฮ็ดห่างๆแน่จ้ะอยู่ภูบกก็ได้เนาะ
<laughs> ครับ แม่นครับ
มื้อนี้เฮาก็ตื่นที่สายๆแน่ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะป่าใกล้ๆหม้องเฮาพักนี่เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาในบรรยากาศฝนตกเด้อจ้ะ
ฝนตกลิ้นมาเลยครับ
เฮามาฮอด
<laughs>
เฮานั่งอยู่พักอยู่เถียงอยู่เกือบประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
แม่นครับ
ฝนก็เริ่มซาแล้วจ้ะ พาพี่น้องเขาเลาะป่าเนาะ
ครับ
แต่เราไปตามเบิ่งจ้าว่าใน สำนักสงฆ์หนองจองนี่สิมีเฮ็ดหยังแหน่เฮาเก็บนำบ้านนะ
แม่นครับ
เฮาสิมาเฮ็ดหยังแหน่นะจ้ะ
ครับไปกันครับ
ไปจ้า มากก็พอแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่ จูมจ้ะ
มาจูมครับ
จูมเลย จูมที่หางน้อย
<laughs> เอาให้หมานเนาะ
ๆเนาะ
หมานหมานครับ
เหมือน
ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่เด้อครับ
เขาปลายังตกแห้ง
เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเนาะ
นี่จ้ะ
พอท้องมาแล้วก็หยุดอยู่
เดี๋ยวเราห้องเบิ่งตาเขาก่อนโคนมีเสือกันฝนให้พอ
ตา ใส่เสื้อกันฝนนะครับมื้อ <laughs> ใส่ทั้งคนทั้งกระตามื้อนี้
มันมาเต็มตาล้นตาเดี๋ยวหาได้ฟอนมาบานเด้อ ทุลักทุเลแฮงเด้อจ้ะมื้อ
มือหนึ่งกลางจ่องมือหนึ่ง
มือหนึ่ง
มือหนึ่งถือโทรศัพท์
ถือกล่อง ผู้เก็บก็ทุลักทุเลคือกันมื่นแฮง
เปิดไหมเปิดใบไหม ไป รออีก อากาศเป็นฟ้าเอาครับ มือพี่น้องก็เห็นรถแล่นเข้ามาหลายเนาะเหมือนเนาะ
เขาเขียนไว้เนี่ยนะ
แม่นครับฝนก็ตกน้ำ
เดี๋ยวกับขาวนะเนาะ
ขาวครับ ที่น้ำของแน่จากโบก น้ำหงโบกวะ
เห็นบ่บ่
เห็น ของเพิ่นกินออกครับปอกเพิ่น
เด้อพี่น้อง จัดการก่อนเลยต้นพี่น้อง หลายขาเลยเนาะกินนี่เนาะ โอ้เหมือนอย่างเด้อจ้ะ เห็ดยาแค่
นั่งเฝ้าอีกแล้วครับ โอ้ยกมือพอ ยกผมมือแล้วโอ้
คนที่นี่
ย
งามมาก หกจูม
หกจูม
นี่จ้ะ สอง งามเลย จุ่มที่สาม
ที่สามครับ
พี่
พี่
เปิดเคลียร์เรียบร้อย
มาเคลียร์ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
อีกสามจูม
สามจูม
เจ็ดตัวนี้บ่าวเจ็ดก็อีกพุ่นหน่อย
นี่อีกตัวนึง
โอ้ลืมเพิ่นพุ่นหน่อยก็มู
โอ้ครับ หน่อยนี่
งามเลยนะ
นั่งพอดีเลยครับ งามเลย งกขาวครับ
กากลางคืนก็หลายอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าแต่ที่เหลือเป็นของเขาอยู่นั่นเนาะมันเอาออกซะเนาะ
เอาออกซะน้องเดี๋ยวมันจะขึ้นลาเลยกัน
เป็นลาใส่หมูกันจ้ะ มันจะต้องก็เก็บละโงกเหลืองมาอยู่ จุ่มนึง เห็นบ้านเอกเลยมาบ่คันได้หาหมู เอาออกซะเนาะ
เอาออกเลย
เพิ่นคือเป็นจังซี่
เพิ่นฝนตกใส่น้ำนี่กอม
โอ้ยพี่น้องเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิตกใจ โอ้ยบ่ได้ขึ้นภูก็ได้เก็บละโงกงามคือกันเด้อจ้ะ
นี่การปลาน้องจองนี่ก็ออกคักคือกัน
ปลา หมาเน่าจุกเนาะหมาเน่า
แต่กี้เขาก็มาเป็น
เป็นแต่ผู้บกเขาก็มาจะอยู่นี่แหละจ้ะ
ไปขึ้นบ้าน
ไปลัดกล่องเลยเด้อบาด
เหยียบจูมหน่อยข้างหลังนี่
ไม่เยอะเห็น
แค่น้อย
พอดีงามเลยเนาะ เดี๋ยวสนอง นี่อาการของสนองจังว่าเก็บเห็ดไว้บ่ได้คุมื้อนะมาเนาะ สิปวดนำปลายนิ้วมือแต่ว่าปวดแต่ต้นแขน ถ้าปลายนิ้วมือนี่สิปวดแบบว่ามีสาเหตุข้างนี้สิปวดซื่อๆข้างนี้ทั้งมึนทั้งปวด <laughs> ตอนนี้ไปผู้แผนนำว่าเนาะ
แม่น
จังว่าเก็บเห็ดสิลำบากแหน่จักหน่อยจ้ะเพราะว่าเก่งหลายเพิ่นก็ปวดก็ชาเนาะจ้ะ
เป็นหยังบัด เป็นงกอีกบ่ โอ้ หมานหมาน สามนี่ใต้ขอนนี่ดิ
ใส่เบา ใส่ล่ะ
นี่ใต้ขอนนี่
โอ้ยบ่เห็น
โอ้ย
เป็นเฮ็ดบาวบ่ว่าเลยมาเห็นเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ
โอ้ยยังงามไหมครับ
กำลังงามเลย
โอ้ยแล้วคนล้มน้ำเต็มมัน
น้ำเต็ม ถุงเถาเพิ่นเลย
น้ำเต็มทุกเสาเลยครับโอ้ย
เต็มเลย
นี่ อีกจุ่มหนึงครับ
โอ้ยอะไรก่อนสิก่อนเนาะ
เป็นอยากเลยครับเอาทั้งสี่ก้อนก็ได้
เก็บเลยนะ โอ้ยคนจูงจ้ะ โอ้ถาม
โอ้ยถาม ไหลโจกโจก
โอ้ยขอนทับหัวไว้ ดาวบ่มาบ่เห็นเลยเนาะ
เห็นเหยียบสมบัติ
เหยียบมาได้อยู่ในขอน
เหยียบค้อนที่ติดเทกหัวมันเดี๋ยวนะ เอา
โอ้ยเป็นน่ะ
ดอกเฮ็ดแล้วก็สิเปื่อนได้เด้อครับมัน
แต่ว่าหูวิธีเพิ่นเนาะล้างง่ายอยู่จ้ะ
แม่นครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดลงเม็ดแล้วเด้อครับ ฟ้ากำลังเปิดออกแล้วครับ สาวนกไปย่างเลาะครับ เป็นเลี้ยงข้ามครับ
งามใช่ ขาตันจังเลยบ่
โอ้ขาตันๆเลย
หมูใหญ่เป็นหยังเนาะ
น้องจองเพิ่นเคยออกหลายเนาะ
นี่พี่กายบ่ออกเนาะ
แม่นครับ
ปีนี้บ่จัก
แม่นพี่จัก ว่าแม่นดอกนึงบ่แม่นเด้อ
มื่นขนาด
เปิดฝนเนาะ
ดอกเห็ดคลิปอย่างแห้ง เล็กน้อยกัน
ดอกนึงเหลือแต่หัว
โอ้ย
นั่นเอาในดอกมันโดน
ขาตันดี จัง
ขาวจุ่มนึงครับ
อยู่ผู้เดียวอ่ะ
เป็นอย่างไปบริจาคหมู่คน ไปเบิ่งครับสาวน้องเอิญหยังคือเอิญแห้งแท้ คุณ หกมือแวบอีกแล้ว
เห็ดละโงกโอ้ละโงกขาวครับ
ปลาลางกับบ่ผิดหวังเด้อจ้ะ
นี่ครับ ปลาหมานเนาะตัว
นี่
โอ้ยจูมนึงครับ
จุดที่สอง
มันเห็น
ไข่หน่อยก็มี จุดที่สอง
จูมที่สอง
แต่ว่ามันเปิดเด้อจ้ะ
เสียงรถพี่น้องเขาก็เรียนหากันเสียๆอยู่เนาะ
สาม
โอ้ขนมก็บอกเขี่ยให้เลย
โอ้
แค่ไม่เห็น
เห็นบ่
ไม่เห็น
สี่ห้า
โอ้
หก
หาเลยครับ
หกจุ่มเนาะ
เอาเดี๋ยวจะลองเคลียร์ทางกันครับ ครับ
จุ่มที่หกแล้วนี่เนาะ
นี่ครับ
มองนี่ไปลอง
ใส่ ใส่ให้เบิ่งนี่
แล้วมันเห็นจุถึง
อ้ายมึงเนี่ย
บุ้ย
นี่ไงคนนั้นพี่น้องเฮา
เห็ดละโงก ปัดโท
ไปเรื่อยๆเลยไปคู่
โงกเหลืองโงกขาวครับคุณ
บ่คันถึงคำเต็นบ่นี่
บ่
มีแต่จูมมีไง
โอ้ยโยนซอย
โอ้ โอ้ยหมานหมานหมาน ครับ พ่ออยู่นี่
เอาเต็มตาลุ่นตาจังว่า
พ่ออยู่นี่หาหกจูมไม่น้อย
โอ้ยพี่น้องได้คักเด้อ
มีแต่จุ่มใหญ่เนาะ
ตาใหญ่นำเด้ เอาหาไปเรื่อยๆ กำลัง ออกคูดอนอยู่คูนอนอยู่พุ่นเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยจะเป็นอ่อนสอน มันคนดี ตรงนี้ก็ได้เอาบ้านเนาะ
เออเรื่องเก่าน่ะ ที่น้ำมันเด้อ
โอ้โห เสียงเสือกันฝนหอดรถกันได้จะจังสิได้ถอด
นี่ถอดพับใส่ถุงไว้อยู่ประจักหอนเอาละแดดออกมาเนาะ เสียงแดดส่องมาแล้วครับ
เปิดดึงหญ้าออกหลุมเลย เขาคือได้ใส่มินิมอลแต่เบา
ตัวจะมารุ่นเพิ่น เอา นี่เป็นเห็นเอาออกกระป๋องออกเลย
ขึ้นล่าเนาะ
ฝนตกใส่เพิ่น
ฝนนำโผดบ่
เอาโอ้ยมือก็ได้
มือบ่ดีดีแต่ว่าซะน้องต้องได้ไปหาหมอแบบด่วนเลยแหละ หมูขาวบ่
งูขาว
ซะน้องนี่คิดว่าสิงอแนวนี่มันงอบ่ได้ <laughs> คือความเกิดได้ว่า
แข็งขอนบ่ถูก
คันสิไปพบแพทย์ก็ย่านแบบย่านเพิ่นว่าอย่าเป่าใส่งาน <laughs> ย่านอดบ่ได้
ผึ่งแดงข้ามครับ
ฝนก็ขึ้นมาอีกแล้วเด้อจ้ะกำลังพอเห็ดเนาะ
เวลาเฮาจักสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะ
แม่นจ้ะเอาเห็ดละโงกบางดอกกันเพิ่นอยู่ไกลกันแห่งอื่นแล้วก็
บ่
ขานอยู่ไกลก็เก็บเลยเด้อจ้ะ
พี่น้องก็หลายนี่เนาะ
แม่นจ้ะพี่เห็ดละโงกบ่
โอ้เหลืองบ่พัน
เดี๋ยวฟ้าตกเลย เดี๋ยวมือซะเนาะ มันบ่เอา
ไปพบแพทย์ไหม
โหดีดี น้อยากแห้งจ้ะ มื้อนี้รู้สึกว่าหนักกว่าทุกมื้อเลย พี่น้องเคลียร์บักคักเลยเนาะ
แม่นนะ
แต่ว่าพี่น้องเพิ่น
เคลียร์เนาะ
แบบโอ้ยเพราะว่าเห็ดระโงกเหลืองนี่เพิ่นเคลียร์หาไข่มันเนาะ
นี่มีซ้ำก็บ่เห็นเด้แต่บ่เปิดใบตองออก
แล้วน้องเนี่ยมาเห็นดอกใหญ่เพิ่นเท่เนาะบาดเท่เนาะขาแข็งเพิ่นบาด อุ้ย
โอ้
มันเหยียบไปเนาะ โอ้ย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
เห็ดระโงกเหลืองมันจังสิมีกลิ่นหอมกว่าระโงกขาวเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
คันขายตามท้องตลาดนี่เพิ่นสิขายราคาคนละราคาเด้อจ้ะ กับระโงกขาวเนาะ
ระโงกเหลืองนี่สิแพงกว่าครับ
แม่นสองไข่นะบ่เอาเนาะ
เอาไว้
เอาไว้ซะ
ครับมื้ออื่นจังเอามา
มาเถอะ มาเถอะ เอาไปใส่ดอกหาอยู่นี่ละ
ยังเมื่อยแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ สามจุ่มสามจุ่มแม่ พี่น้องเฮาบ่เคลียร์ก็สิเป็นแต่ได้เก็บหลายมื้ออยู่ดอกจ้ะ อันนี้เคลียร์แตกเบิด
มาไกลเนาะ ต้องเอาให้เบิดขึ้นมา
มันก็น้อยเนาะ
แม่นครับ
เห็นอยู่นี่ห้าดอกอยู่จ้ะ เป็นปูมันเนาะ อย่าอยู่ไปแกงเนาะ เพราะว่ามันสิแกงก็บ่ได้แกงจ้ะ โอ้ย
งามครับเนาะ
นี่คือมีหมูนี่เนาะ
นี่ไปจ้ะครับ
ใบตองเพิ่นสีเดียวกันเนี่ยต้องค่อยก้มหาจ้ะ
เห็ดเผิ้งสาดครับ เผิ้งข้ามครับ
มายามให้ผมข้ามก่อนพอ
ฮ่อมนี่ ฮ่อมนี่บ่ออก 2 ปีเนาะ
บ่ออก 2 ปีแล้วไฟไหม้ไปเนาะ
แม่นครับ ปีนี้ไฟบ่ไหม้มาหอ
ผลยังอยู่บนสองจูงามงาม
กำลังเริ่มออกบ่
แม่น
ดอกเพิ่นครับ
โอ้ย ปีนี้เพิ่นเอามาผลหมู่ใหญ่นี่ดอก
ยังแดงอยู่เนาะ
มันบ่ออกเลย
ก็ได้เห็นปีนี้ละบัด
ปีนี้บ่จัก
ปีนี้บ่จักคือ
นี่แต่ขาเพิ่น
ขาตันดี
เอาไปยามมาห่มนั่นมันหาเพิ่นออกเนาะ
นี่ครับ
โอ้ย ยากเลย
มันคือจอนครับ
นี่แต่โอ้ย บาลานเจ้าทหารดอกนั่น
บ่เห็นเนาะ
จุ่มๆ เลย
ดอกเพิ่นดำแฮง
เสียดาย
เอาอยู่
บ่เด้ ขาเป็นตันดีแท้
สองดอก
สาม
สี่
โอ้ยงามเลย แต่ว่าบ่คันออกเนาะหมู่ใหญ่เนาะ
กำลัง บ่
กำลังเหียนเนาะ
เพิ่นมีเสือหน่อยเพิ่นอยู่เด้ นี่ดอกหน่อยเพิ่นก็ตั้งขึ้น
ดอกเดียวนี่
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาก่อน โอ้ย ส่งเขาประกวดอยู่บ่นี่
เห็ดเพิ่งเขาลายเลือดเนาะ
นี่ครับ
อุ้ย
งามครับ
กำลังเกิดบ่จักเนาะแล้วน้องก็เก็บมาอยู่หันดอกหนึงนี่จ้ะ
นี่ครับ ไก่ทองเพิ่นนี่มันสมบูรณ์ครับเนาะ
นี่จ้ะเห็ดเริ่มเห็นหลายชนิดแล้วเนาะมาเนาะ
แม่นครับ หมวกขาวครับ อ๋อ
นี่สามจุ่มเนาะนี่
แม่นครับ
จุ่ม
ผมเคยได้เคยมาเนาะโอ้
นี่จ้ะ
ผมอีกจุ่มนึงครับ
นี่จุ่มใหญ่หนึ่งจ้ะ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เคลียร์หลายแฮงเนาะ
แม่นว่าพี่น้องเพิ่นเอาหลายแล้วเด้ครับ เพิ่นจงไว้อยู่เนาะ นี่ครับ จุ่มใหญ่จุ่มใหญ่
จุ่มใหญ่แว่
จุ่มใหญ่แวง นี่เพิ่นเคลียร์เฮ็ดหาอันเฮ็ดอันบ่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดบ่ดินบ่
เฮ็ ดบ่ดินเห็นเฮ็ดบ่ดินเฒ่าอยู่ มันเบิดมันเบิด
ลงมาอีกจุ่มหนึงอยู่จ้ะ
เห็นหยังคือเอิ้นเสียงดังคักเทบาดนี้ โอ้ยไปเบิ่งครับไปเบิ่ง พูน จักเต้นจักหยังบาดนี้ปู๊ดเถอะ จักเต้นจักดองบาด มาเบิ่งหยังน่ะ ปาด โอ้ย
ไปแถวเข้าไปเลยพุ่นหมู่ใหญ่
โอ้ย ที่เด็ดเท่าเลยครับปูดปัดโธ่
อ้าวจูมใหญ่แฮง
พูน โอ้ย เอาเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเมืองก่อนครับ
ว้าย
ปูด
เฮ้ยบ่าว
พูน
พี่บ่าวพี่
ยังโงกคังครับ โอ้ยไปต้องเดี๋ยว น้ำไปพอได้
บ่าว สิซอก
คร
มือสั่นั
บ
โอ้ย
น่า คุณ
พี่บ่าว
คุณ จ่ายไปเลยครับ
คุณบ่าว โอ้คุณบ่าวคุณบ่าว
คุณ ปาด
น้ำมาเฮ็ดตะจูมใหญ่เพิ่นตกใจวับโลด
คักแห้งคักแห้ง โอ้ยครับนี่ครับ งามเลยครับ โอ้ย งามคักงามคักหมาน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 
เต็มตาแท้ละหมู่นี่เนาะบ่าวเนาะ
ทำงานเลยครับ เอ้ยคักแห้งครับ
สิบ่เก็บไว้แห้งเด้อจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิดอกหักเนาะ
หักกันยานตีกันอยู่ครับ
งามแห้งจ้ะ ถ้าเกิดว่าด้านตีมือแท้แล้วเนาะบ่าวเนาะ
ตีมือดีบ่ได้ไปหาหมอตัว
เศร้าเลยบ่
เศร้า
งามแห้ง สะอาดสะอาดแน่
งามคักงามแน่ เข้ามาปีนั้น ปีนั้นก็งามคือกันเลยเนาะ
ปีแรกๆเข้ามา
แม่นครับ
เฮาทันอยู่ได้งามแฮงซ้ำเลย
หมู่ใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น แต่ว่าดอกจังซี่แล้วเนาะ
โอ้ เจ้าน้องคือปาดออกหลายแท้
มีเขา
โอ้ย
มีเขาแฮง
ให้จวบเลย
ก็ยังว่ามือมันว่างน้ำหนักบ่ได้ยังว่า ฝนมาแล้วบัด
ฟ้าฮ้องมือหึมมาอีกแล้วครับ
ถ้าแม่นบ่ได้หาก็แม่นหมู่สุดท้ายแล้วเนาะบ่าเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าฝนก็ครึ้มมาแล้วครับ
เพราะว่าคันฟ้าฮ้องอยู่ในป่าบ่ได้ดอกจ้ะ อันตรายแฮงคู่มื้อนี้เนาะ
ฟ้าคู่มื้อนี้ฮ้ายแฮงครับ
โอ้ ก็เต็มตาพอดีทีละบ้าบาดเฮา
พุ่นน่ะ
ไปบ่ได้สุดห่มอยู่
ไปให้สุด เคยได้เคยหมานเฮา
เป็นไงบ้าง เต็มตาหมอก
ก็ เต็มกระตาไง
งามเลย
อุ้ย อันดับหนึ่งไปเลยครับมื้อนี้ คักแฮง ครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับ
นี่
สุดยอดเลยครับมื้อนี้
หมานเต็มตาเนาะ
แม่นครับ
หลักๆของเฮาก็สิเป็นเห็ดระโงกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เฮามาพ้อหมู่สุดท้าย อู้ย แบบงามแฮงจ้ะ
หมู่สุดท้ายมีแต่ดอกงามๆเลยครับ โงกคังเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดเฮามื้อนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งแดงคามเนาะ ที่เห็นออกใหม่เนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งสาดสองดอก
แม่น
เห็ดหยังอีก เห็ดเผิ้งขาลายเลือด สาวนงเก็บดอกหนึ่ง บ่ได้ถ่าย แล้วก็ถ่ายดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เริ่มเห็นปลายๆแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่ากะบ่คันได้บูมแฮงเนาะ แต่ว่าหลักๆกะเป็นเห็ดระโงกล่ะจ้ะ เฮาก็รอบ่ทันได้ทั่วเด้อจ้ะ แต่ว่าเสียงฝนสวดๆมาแล้วจ้ะ
ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วครับ
แม่น
ฟ้าก็ฮ้องเพราะฟ้า
แม่นจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ มามื้อนี้เฮาเปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดใหม่กะถือว่าหมานสุดยอดเนาะ แม่นเนาะ
แม่นจ้ะ บ่ได้เมื่อยแฮงนำเนาะ หาอยู่ป่าล่างเนาะจ้ะ
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวลานครับ
จ้า วันทนงขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จั่งพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้วันทนงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยจ้า